สวัสดี FC นะจ๊ะ วันนี้เราจะพาเข้ากรุงเทพวิ่งบนทางด่วนเนาะ ถามว่าอยู่กรุงเทพมานานไหม อยู่มานานตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่าไม่เคยได้เข้ากรุงแบบนี้หรอก เพราะอะไรรู้ไหม เราอยู่บางเขนไง มันก็ไม่ค่อยได้เจอทางด่วนมากมายใช่ไหม อันนี้เราจะต้องเดินทางจาก ชลบุรีศรีราชามุ่งสู่ปทุมธานีนะจ๊ะ เราจะขอเก็บภาพบรรยากาศวิวบนทางด่วน พาชมตึกต่างๆเนาะ ชมไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นตึกที่ซับซ้อนกันอยู่บนหลายพื้นที่หลายเขต อันนี้ถ่ายก่อน เมื่อ ต้นเดือนที่แล้ว ยังไม่ได้นำมาลงนะจ๊ะ เลยขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ FC ได้ชม วิวกรุงเทพยาม กลางวันและยามค่ำคืนนะจ๊ะ ดูให้จบนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่นานหรอก อย่ากดข้ามนะจ๊ะ ดูวิวตึก สวยๆ ดูสิเห็นไหม สวยไม่สวยดูสิ เรียงกันสวยงามเนาะ แทบจะไม่มีอากาศหายใจเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไปใกล้ๆนะ มันอยู่ไกลกัน แต่ว่าเราอยู่บนทางด่วนใช่ไหม มันก็เลยเห็นมันว่าอยู่ใกล้ๆกันมากมาย จริงๆแล้วอยู่ไกลเนาะ อยู่คนละเขต แต่ตึกเยอะจริงยอมรับกรุงเทพอะ ตึกเยอะมากๆ อันนี้ก็เป็นสถานีกลางบางซื่อ แทนรถไฟหัวลำโพงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ตั้งแต่ ออกจากกรุงเทพก็ อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ อันนี้เราวิ่งบนทางด่วนนะจ๊ะ เราจะมุ่งหน้าสู่ปทุมเนาะ แล้วก็วิ่งยาว ไปกลับและ ย้อนกลับมาอีกเช่นเดิม มองเห็นวิวกลางคืนยามค่ำคืนเนาะ เห็นไหมสวยนะ พูดถึงอะ สวยนะ เพราะว่าแสงไฟเนาะ แสงไฟมีทุกจุด เป็นสถานีใหม่ โอเค ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ ขอเก็บบรรยากาศนี้ไว้ ดูเนาะ วิวสวยๆยามค่ำคืน ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะจ๊ะ เพราะว่าถ่ายตอนนั่งอยู่บนรถเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณ